ถามพี่ไหมครับ เป็นเป็นเช้าอะไรเดี๋ยวโอเคใช่ครู
ถอยกูกูต้องแหวกว่ะ
กูเข้ามุดในตรงนี้เลยไหมช่องนี้พี่ใหญ่กำลังหาทาง ที่เราทำยังไง
ไหวไหม เออฟิล์มไหวนะ
ได้ปะ อีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวอดทนไว้ครับอดทนไว้ เราพยายามเต็มที่ครับ
ไปทีมไปทีมไป
ครับฟิล์มไปดูฟิล์มระวังฟิล์ม
ไหมกว้างไหม
ฟิล์มมันยังไงตรงนั้นเป็นไง
ไม่กว้าง
ไม่กว้างเหรอ
พี่ได้ยินไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไฟไหม กูอยู่ใต้ผมเนี่ย
โอเคตรงนั้นใช่ไหม
ตึงไม่เอาครับตึงไม่เอา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยว กลัวอย่างนี้ขนาด
เตอร์
ล่างลองคว่ำอยู่ ปูนทับทั้งตัวพี่เออ
เอาเลย
ไปพี่
หัวน่าจะทิ่มอยู่
ใช่ครับ
ใช่แป๊บนึง
ครับพี่อย่าเพิ่งขยับพี่อย่าเพิ่งขยับพี่
อยู่เฉยอยู่เฉย
อยู่เฉยครับอยู่เฉย
ตัดไหมตัด
โจ้ตัดก่อนตัดนี่ก่อน
บน
ขอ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 แป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อย
ปลอดภัยยกเลิกยกเลิกไม่ได้ทิ่มไม่ทิ่ม ไม่มีบาดแผล
ปั้นปั้นปั้นระวังเหยียบปั้นปั้นเหยียบปั้นเหยียบเหล็กเหยียบที่เหล็ก
เวลาประมาณสัก ห้าหกชั่วโมงแต่ สามชั่วโมงกว่าๆเกือบสี่ชั่วโมงเราก็สามารถเอาขึ้นมาแค่แค่เหมือนกับว่าแตะไว้เฉยแต่เขาขยับไม่ได้เพราะเขาคว่ำหน้าอยู่ ก็เลย ให้เจ้าหน้าที่ ดึงออกมาปุ๊บก็โอเคแต่สภาพเขาดูอิดโรยมากรอดรอดแน่นอนเพราะ พูดจาหรืออะไรเนี่ยโอเคเนี่ย
ครับมีสติถามตอบรู้เรื่องนี้นะครับ
ลักษณะไหนครับ